ขอสอบถามพี่ไก่นะครับว่าทำไมถึงเปิดใจใช้ในแนวทางและผลิตภัณฑ์ของเกษตรรับทราบครับ
มันก็ใช้มาเยอะแล้วเนาะหลายอย่างอะนะก็ใช้ไปแล้วก็ลองดู
ครับ
เพราะว่าดูในอะไรนะใน
ครับ
YouTube อะเนาะ
อืม ครับผม
ที่อาจารย์โรจน์เขาแนะนำแล้วก็ฟังแล้วเราก็ลองใช้ทุกอย่างอะและอย่างหนึ่งก็ราคามันก็พอรับได้นะมันไม่แพงมากพอใช้ได้
ครับผม
แล้วพอใช้มาแล้วมันก็เออเข้าท่าไว้ยานะมันก็ดีทุกอย่างอะแหละแล้วแต่ว่าใครจะยอมรับหรือไม่อะไรเงี้ยมันก็มันก็ดีกันทุกคนเนี่ยทีนี้ว่าพอใช้แล้วมันมันมันถูกใจเราอะเนาะแล้วแต่ถูกใจถูกใจเราก็ใช้ของเราทีนี้ว่าแลดูเข้าท่าดีและอย่างหนึ่งสำคัญสุดก็คือแนะนำไง
ครับ ครับ ครับ
แนะนำว่าอย่างอย่างนี้ดีอย่างอ่าเราก็โอเค
อืมครับ
เพราะคนเราไม่มีใครเก่งหรอกนะ <laughs> ทีนี้ว่าเราก็ต้องถามผู้รู้อะแล้วตอนนี้สิ่งที่ดีสุดก็คือหนึ่งต้นไม่ค่อยเน่า
ครับ ครับ
อืม
จากตอนแรกที่เน่า
โอ้โหเน่าทุกต้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เน่าที่ไหนค่อยเน่าไหนดูหลังจากสามสี่เดือนเนี่ยแทบแทบจะไม่ค่อยเน่าเท่าไหร่มัน
อันนี้ นะ
มันมันเน่าทั้งนั้นนะทุเรียนสมัยก่อนนะทีนี้ว่ามันดีขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเน่า
อืม อันนี้พี่ไก่ เอ่อ ปรับเปลี่ยนอะไรบ้างครับผม แบบรู้ว่าตัวเองเน่าเลยครับ
ก็ปรับเปลี่ยนทุกอย่างเลยก็หนึ่งในเรื่องของการพ่นยาเนาะก็ใช้ไอ้นี่จุลธาตุอาหารพืชอะไรเนี่ยพวกเนี้ยแล้วก็ทางดินก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนมาใช้ไอ้ไอ้อะไรนะสารปรับปรุงดินก่อน
ครับผม
แล้วปุ๋ยทางเคมีก็น้อยลงหน่อยใช่ไหมแล้วก็เอาสารปรับปรุงดินเนี่ยเยอะๆแล้วก็มาใส่อะไรนะอะไรยิบซ้ำเออเนี่ยเนี่ยฝังฝังแล้วก็ใส่ทำ
อืม อืม
<laughs> ทำตามที่ใน YouTube แหละ YouTube ว่าไงก็ทำไปอย่างนั้น
ครับ อันนี้ใบแบบนี้ให้ท่านผู้ชมทายครับว่าพี่ไก่ทำทุเรียนมากี่ปีแล้วครับ <chuckles> อันนี้คือพี่ไก่เพิ่งเริ่มมาทำได้ไม่นานเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่เมื่อก่อนลูกน้องทำกันเราก็ทำนั่นแหละแต่ที่ว่ามันมันก็ใช้หลายอย่างเนาะ
ครับ
ทีนี้หลังจากเนี้ยมันมันชัดเจนเนี่ยดูเดี๋ยวมันมันเราไม่เคยทำใบดำขนาดนี้
อืม ใช่ อ๋อ แต่ก่อนคือใบไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
อืมใช่อันนี้จริงๆใบไม่เคยเป็นงี้ทีนี้มันเป็นอย่างนี้เมื่อก่อนมันเป็นมังคุดไงไหมเนี่ยเป็นมังคุดไงเนี่ยแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อมังคุดโค่นทิ้งหมดใช่ไหมมังคุด
โค่นทิ้งเอาทุเรียนดีกว่าเผื่อรวยเหมือนเขา
<chuckles> รวยแน่นอนครับเดี๋ยวปีนี้
<laughs>
ปีนี้กอบโกยแน่นอนครับ
ไอ้ตัวนี้จะตายแต่ก็ฟื้นแล้วแหละเริ่มฟื้น
อ๋อตอนนี้ใช่ไหมครับ
จะตายมาเป็นปีแล้วแต่นี่เริ่มใส่ปรับปรุงดินใส่เร่งรากไปเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นเนี่ยตัวเนี้ยตอนแรกจะตายนะเหลือง
ครับ อืม อ๋อ ตอนนี้ใช่ไหมครับ
เอ่อตอนหลังมาใส่ปรับปรุงดินใส่เร่งรากตอนนี้เริ่มฟื้นเริ่มเริ่มเริ่มไม่มีใบเหลืองแล้ว
ครับ
มันน่าจะรอดเนี่ยถ้าเน่าตัวเนี้ยเป็นเปียนะนิ่งเหลืองตอนหลังหยุดแล้วก็มาปรับปรุงดินใส่เยอะแล้วก็เร่งรากใส่เออมันเริ่มเริ่มฟื้นเนี่ยมันน่าจะแตกมั้งเนี่ยกล้องดูแตกไหม
อืม ครับ ครับ แตกแล้ว เริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ย
อืมปรับปรุงดินก็เร่งรากเนี่ยใส่ไปเยอะวันนั้นไปซื้อมาจากที่ท่าใหม่อะไร
ครับ ตอนนี้ก็เหลือเป็นแค่ร่องรอยของแผลๆอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อ่า
แต่พวกเชื้อราก็เริ่มแห้งหมดแล้วครับผมแทบไม่มีแล้วตอนนี้
ไม่มีละแทบแทบไม่มีละอืมเนี่ยเห็นไหมแห้งหมดเลยป่ะ
ใช่ครับ
มันไม่มีเนี่ยริ้วรอยก็แห้งหมดละ
อืมครับ
อย่าทำไปเล่นไปนะบางทีบางคนตายทั้งสวนเลย
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับผม
เนี่ยก็ฟาจะเนี่ยเห็นไหมฟาจะฟื้นเขียวอย่างเงี้ยมัน
อืม คือต้องอัดยาบ่อยเลยใช่ไหมครับช่วงนั้นมีช่วงหนึ่ง
ใช่ใช่ ถ้าถ้าจะให้จะให้ฟื้นเลยเนี่ยต้องต้องอัดยาบ่อยหน่อยประมาณสักสองสามเดือนเนี่ยต้องติดทีที
ครับ ครับ
เดือนหนึ่งก็สามสี่ห้าครั้งแหละเพราะว่าถ้า
ครับ
มันเหมือนสะสมเสร็จแล้วลำต้นจะสมบูรณ์เฮ้ยแต่ผมว่าทางดินมันก็สำคัญนะ
ครับผม ทางดินพี่ไก่ใส่เป็นสารปรุงดินใช่ไหมครับ?
อืมใช่สารปรับปรุงดินก็เลยเอามาไงแล้วต้นโทรมๆนะก็ใส่เข้าไปเออมันก็ฟื้นหมดนะต้นที่แบบเออไอ้ต้นเนี้ยความจริงจะตายก็ฟื้นเหมือนกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะตายเนี่ยต้นเนี้ยเนี่ยใบรัดขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ เนี่ย เนี่ยครับ อ๋อ ใช่ครับ
ตอนแรกก็เหลืองเหลืองยิ่งกว่านี้นะเออตอนนี้ใส่ปรับปรุงดินใส่เร่งรากไว้เนี่ยเริ่มเริ่มรู้สึกว่าจะแตกใบอ่อนมั้ง
เริ่มแตกใบอ่อนแล้ว เริ่มดีขึ้นแล้ว ครับ
ตอนแรกจะตาย
แต่เดี๋ยวรอดแน่นอนครับ
แต่นี่มันก็เริ่มรัดแล้วเนี่ย
นี่ก็จากการเป็น เป็นใส่สารปรุงดินกับตัวเร่งรากเลยใช่ไหมครับ?
อืมใช่เนี่ยอัดไปเป็นกระสอบกระสอบเลยหลายหลายสองที่นี่เดี๋ยวก็จะอัดอีกเพราะเดี๋ยวจะใส่ไปเรื่อยลองดูที่ว่ามันจะรอดไหมถ้ารอดถ้าเมื่อก่อนมันเน่านะเน่ามันเน่าคอดินนี่เริ่มดีขึ้น
ครับ แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ย โรคไม่มีมันก็ดีไปชัยไปครึ่งแล้ว
เออใช่ เฮ้ยลงไปบีสบายเมื่อก่อนนะนี่เดียวก็ทาแดงเถือกไปหมดแล้วแล้วไม่หายด้วยนะ
แล้วทาไม่รู้จะหาย แล้วยาแต่ละตัวที่ทาไปเนี่ย
อืม
โอ้โฮ ราคา
ไอ้ยาที่ที่ซื้อจากพ่อมาเนี่ยทาทีเดียวอย่างที่เขาบอกว่าเออมีมีตัวนั้นอืมแห้งกันนะไอ้ตัวไอ้ขวดละร้อยไง
ครับ แห้งเลยใช่ไหม? อืม ครับ
ไอ้ตัวสีออกสีชาชาเออขาว
ออกขาว ๆ หน่อยครับ แห้งยิ่งกว่าเดิมใช่ไหม?
ไว้มันมันไม่ค่อยมีไงคือคือเน่าเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยนะไม่โอ้โหไม่ทุกทีแดงเถือกไปหมดปีนี้แทบไม่มีสามสี่เดือนมาเนี่ยไม่มี
ครับ ตอนแรกกับตอนนี้นี่พี่ไก่รู้สึกต่างกันยังไงบ้างครับ?
โอ้ตาต่างดิก็ดูมันเขียว
<chuckles>
เขียวปีเลยนะเนี่ยดูดิเห็นไหมดูอ่ะมองไปมันมันสบายคือมันไม่ได้ตังค์หรอกตอนเนี้ยแต่มันสบายใจไง
ครับ อืม พี่ไก่ก็เป็นครูมาก่อน แล้วก็มาย้ายมาทำสวนทุเรียนครับผม
อืม
ก็มีความสุขดีครับตอนนี้ ผมเชื่อว่ามีครูหลายท่านที่อยากจะมาเกษียณและอยากมีสวนเป็นของตัวเองครับผม มมีอะไร
เออ
เอ่อ แนะนำเขาไหมครับผม พี่ไก่ครับ
ก็บางทีเราก็ไม่ค่อยจะเป็นนะเราก็ดูในฟังเกษตรรับทราบแหละฟังแล้วก็ทำตามอันนี้ก็ไม่ได้โฆษณาอะไรนะแต่แต่เดี๋ยวผมก็ได้ความรู้จากนี่เยอะมากแต่นี่นะใบมันถึงสวยขนาดนี้ดูว่าอย่างนี้ใครจะไปรู้ว่าเมื่อก่อนกลัวเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
กลัวทำสาร
อืม
ทำสารแล้วมันตายใช่ไหมสมัยสมัยก่อนอ่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ทำไม่ได้กินนะเมื่อก่อนเรากลัวมากคนกลัวทำสารทำสารแล้วมันจะตายมันจะต้นจะโทรมเลย
ครับ
ความจริงแล้วมันไม่ใช่หรอกเนาะมันมันเนี่ยนี่ก็ทำตามเลยเนี่ยพ่นยาตอนนี้นี่ก็ใช้สารแล้วเนี่ยใช้สารไปเมื่อวันที่สักยี่สิบกว่าวันแล้ว
ครับ คือถ้ารู้หลักแล้วพี่ไก่ก็ไม่กลัวสารแล้วใช่ไหมครับ?
อืม ไม่เนี่ยเพิ่งทำปีนี้ครั้งแรกเลยแล้วไม่เคย
ครับทำแบบไม่กลัวด้วยครับ <chuckles>
ไม่ไม่กลัวด้วยทำทั้งสองแห่งเลยไอ้แห่งนู้นก็ฉีดนั่นน่ะที่นู่นน่ะที่นู่นก็ฉีดไอ้นี่ก็ฉีดแต่โฉบๆนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับใช่ครับโฉบสาร
โฉบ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 เออโฉบสารและนี่ก็ใกล้จะออกดอกแล้วเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพ่อบอกว่าให้อดน้ำแล้วเอาอดเลย
โอ้โฮ หมดเลย
ฮะ
ต้องทำตามทุกขั้นตอนเลยครับเนี่ย
ทำทุกอย่างที่ตาม YouTube
อา แล้วพี่ไก่ว่า เอ่อ วิธีการทำทุเรียนแบบ สไตล์เกษตรรับทราบนี่มันง่ายไหมครับพี่ไก่?
มันง่ายมันก็มันก็ไม่มีอะไรนะก็มันไม่ไม่ไม่ยากหรอกมันพูดง่ายเราก็ทำตามรอบของมันอะ
ครับ ครับ
เท่านั้นเองถ้ารัดอ่อนใส่ยิบซ้ำเนาะเดี๋ยวพอเป็นลูกหน่อยเมื่อคืนฟังพ่อบอกว่าไอ้ตอนลูกเป็นมะเขือพวงให้ใส่ยิบซ้ำ
เลย ครับ ครับผม
ถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวเป็นสมมุติมีดอกเป็นมะเขือพวงก็จะใส่ยิบซ้ำอัดกันไปอีก
ครับ อื ม
เอ้ยยังจำได้เลยเมื่อคืนเออ
ครับผม อ๋อ เมื่อคืนก็ดูไลฟ์สดใช่ไหมครับ?
เออเมื่อคืนก็ดูไลฟ์สดเฮ้ยผมว่าถ้าถ้าจะให้ได้เห็นผลเร็วนะประมาณสักหกวันเจ็ดวันพ่นครั้งหนึ่งอะแต่มันอย่างว่ามันก็เปลืองหน่อยเนาะ
ครับ อืม อันนี้สำหรับท่านที่แบบต้นโทรมเหมือนพี่ไก่ใช่ไหมครับ
อืมต้นโทรมอัดอัดแต่แต่แต่ต้องทางดินด้วยนะ
พี่ไก่ก็ผ่านประสบ ทางดินด้วยครับ
ต้องทางดินทางดินก็สำคัญทางดินไอ้พวกปรับปรุงดิน
อืม
พวกอะไรโอ้ปรับปรุงดินเนี่ยต้องหลายเดือนนะเพราะว่ามันอยู่ดีมันมันก็ต้องผสมกัน
อืม
ทางใบก็สำคัญเมื่อก่อนใบมันจะหมอหมอเหลืองๆใบมันจะเล็กพอใส่ปรับปรุงดินพอใส่ปรับปรุงดินเสร็จพ่นทางใบนู่นไอ้สองสามต้นนั้นนะบางทีใบนิ่งไงนะพอใส่ปรับปรุงดินไปพอใส่เร่งรากไปใส่เยอะมากต้นละกระสอบเลยต้นหนึ่งกระสอบสามร้อยห้าสิบใส่บ้าไปเลยต้นกระสอบแล้วก็พ่นทางใบฟื้นมาได้เนี่ยไอ้สามต้นนี้จะตายทางดินกับทางใบมันต้องคู่กันพอถ่ายใบถ่ายใบอัดปรับปรุงดินไปเป็นโอ้ยซื้อปรับปรุงดินมาตั้งกี่สิบลูกอะพอถ่ายใบปุ๊บเป็นใบใหม่หมดอันนี้เนี่ยใบใบชุดเนี่ยฟื้นได้เนี่ยสามต้นนี้ยังนั่งมองเออเข้าท่าดีเว้ย
ครับ ครับ <chuckles> ครับผม จากประสบการณ์พี่ไก่นี่
เนาะ
ถ้าเจอ ถ้าสวนทุกท่านกำลังเป็นโรคอยู่นะผม
อืม
แล้วเป็นโรคหนัก ๆ ใบเหลือง ๆ ต้นเน่าเนี่ยครับพี่ไก่แนะนำว่าต้องมีทางดินผสมทางใบด้วยใช่ไหมครับ?
อืม ทางดินสำคัญด้วยเหมือนกันแล้วก็ทางใบเนี่ยต้องต้องฉีดพร้อมกัน
อืม ครับผม ครับ
พอพอดินมันได้นะ
ครับผม
รากมันเดินปุ๊บข้างบนมันก็สลัดใบเนาะเพราะว่าใบเก่าทิ้งใบใหม่ก็อัดปุ๋ยเข้าไปมันก็ใบมันจะได้ใหญ่เนี่ย
อืม ครับ ตอนนี้อืม ครับ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยทำด้วยตัวเองไงอืม
แล้ว อันนี้คือจากประสบการณ์
จะใช่ใช่ใช่
พี่ไก่โดยตรงนะครับผม
เนี่ยตัวเนี้ยแล้วก็เหลืองๆซีดๆไปพอนำมาปุ๊บก็มันก็ดีขึ้นอ่ะมันมันใช่ไหมมันเอาถือว่าทุเรียนนี่ก็มันมีไม่กี่ต้นหรอกที่เนี่ยแต่มันก็มีความสุขไงเท่านั้นเอง
ครับ โอ้โฮ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ
มันไม่ได้สวนใหญ่โตแบบเหมือนเขาแต่นี่มันเป็นสวนโบราณอ่ะเนาะ
ครับ
แล้วก็ทำแบบงูปลานะ
ครับ
แต่ทุเรียนน่ะไม่ดูแลเนี่ยไม่ได้แต่ถ้าทางดินดีสักอย่างนะมันไม่เน่าหรอก
อืม
อืม
ทางดินกล้องสอบถามหน่อยครับว่า พี่ไก่ใส่สารปรุงดินทุก ๆ กี่วันครับ?
คือตอนนั้นน่ะทุเรียนมันเน่าๆเยอะผมไปซื้อมาหลายสิบลูกเหมือนกันนะซื้อมาเป็นหมื่นนะแล้วก็ใส่มันเลยใส่มันห้าวันเจ็ดวันนะใส่เข้าไปต้นไหนที่มันเหลืองๆอ่ะมันมันต้องมันต้องมันต้องให้มันฟื้นไงเพราะว่าเราไม่ได้วัดอ่ะ
อืม โอ้โฮ ครับ ห้าวันเจ็ด วันครั้งนะ ทางดินนะครับ
ใช่ใช่แต่ก็แต่ก็ไม่ได้ว่าเยอะมากนะหมายถึงว่าเรียบๆตอนนั้นมันหน้าฝนอ่ะประมาณสามเดือนแล้วเนี่ยมันหน้าฝนถูกไหมเราก็ใส่ไปใส่ไปใส่ไปเออไอ้ต้นที่ว่าที่สวนเนี่ยบางทีก็จะตายทั้งสวนแล้วเหลืองๆเนี่ยก็ฟื้นมาหมดเมื่อก่อนนี่โอ้ยดูไม่ได้เลย
อ๋อ ครับ อ๋อ ใส่ที่ อืม ครับ อืม ครับ ต้นประมาณนี้กี่ปีนะครับต้นนี้?
ต้นนี้ก็น่าอยู่มาสักเจ็ดแปดปีนะมั้งเจ็ดแปดปีอืม
อืมประมาณ เจ็ดแปด ปีพี่ไก่ใส่สารบำรุงดินมากี่โลครับ แบบทีละกี่โลครับ?
มัน ผมใส่เยอะมากอะตอนนั้นอะก็มันจะตายเนาะจะตายก็ตายไปกระสอบก็สามร้อยสามร้อยห้าสิบก็จะเป็นไรบางทีอัดไปเป็นกระสอบเลยอ้าวก็สามร้อยห้าสิบบาทถูกไหมกับทุเรียนแค่ลูกเดียว
อ๋อ ครับ อืม <chuckles> อ๋อ ครับ อ๋อ แต่พี่ไก่ใส่ทีละน้อย ๆ ใช่ไหมครับ?
มันบางทีมันก็ใส่บางทีก็ต้นเป็นกระสอบเลยอะไรเงี้ยก็มันมันก็ไม่เป็นไรเนี่ยเพราะว่าถูกไหมลองนึกภาพออกว่ามันกระทุเรียนเท่าไหร่มันนะใช่ไหมตอนหลังเออฟื้นหมดเลยเนี่ยแทบไอ้ที่ว่างๆอะไรต่างๆเนี่ยนะมันโดนล้มเมื่อปีแล้วทีนี้ว่ามันดีหมดทีนี้
<chuckles> อ๋อครับ เออ ครับ อา อันนี้ก็คือประสบการณ์จากพี่ไก่เลยนะครับผม
โดยตรงเพราะว่าเราก็เราก็มามาดูตอนหลังตอนแรกอะเช้าก็ไปโรงเรียนเนาะเย็นก็กลับมาลูกน้องทำไม่ได้ก็มาดูเช้าก็ไปโรงเรียนเย็นก็กลับมาเสาร์อาทิตย์ก็มาดูดูหน่อยก็เที่ยวละอะไรเงี้ยแต่นี่มาดูเองอยู่ก็สวนอะไรเงี้ยมันเออมันเราก็เดินดู
ใส่สารบำรุงดินบ่อยๆ เลยครับ อา อืม อา เออ อืม เริ่มดีขึ้นทุกอย่างแล้ว
โอ้มันดีขึ้นต้นไหนเหลืองต้นไหนเนี่ยเห็นแล้วไอ้กิ่งนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปตัดทิ้งใช่ไหมมอดกินอันนั้นไอ้ต้นเกี้ยนะกิ่งนั้นมอดเข้าต้องตัดทิ้งทายาพ่นยาจบเลิกเอาไปทิ้งเนี่ยเราเราเดินดูเนี่ยมันมันจะช่วยได้แมลงแทบไม่มีแล้วมั้ง
ครับ นะ อืม ครับ อืม ครับ อืม แล้วแมลงนี่พี่ไก่ฉีดบ่อยไหมครับ หรือบวก
ก็บวกไปพร้อมกันนั่นแหละ
บวก บวกทุกครั้งเลยใช่ไหมครับ?
ยอมลงทุนหน่อย
อ๋อ
แต่ถามว่ามันดีไหมล่ะมันมัน
ดีใช่ครับ
กระปีงมีหนเนาะ
ใช่ครับปิ
ไหนๆจะเสียแล้วก็ช่างมันอัดอัดกันไปเลยทีเดียวทีนี้เราเพิ่งมาใช้ไง
ใช่ครับ ครับ
แต่ที่พอบอกประมาณสิบวันสิบห้าวันเนี่ยทีนี้ไม่ทันแล้วนึกภาพออกป่ะเพราะว่าถ้ารอสามเดือนถ้ามาเป็นอย่างนี้มันเป็นไม่เป็นหรอกไม่เป็น
อืม ครับ อืม
เพราะว่าอยู่ดีมันจะสองเดือนฟื้นมันยากนะ
ใช่
สิบห้าวันครั้งเนี่ยโอ้โหมันมันไม่ได้เรื่องมันต้องต้องเนี่ยห้าวันเจ็ดวันอัดเลยฝนตกไงก็อัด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 ไป
อืม ยาก อ๋อ อ๋อ คือพี่ไก่ว่ามันค่อนข้างที่จะนานไป สองสาม เดือนใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนั้นมันก็เราก็คิดว่าเราก็จะเอาดอกเนาะถ้าสองเดือนน่ะไม่ทันอ่ะเพราะใบมันตอนนั้นมันมันไม่ใหญ่อย่างเงี้ยแต่นี่เดี๋ยวดูมีแต่คนมาดูเฮ้ยใบมันใหญ่จังเลย
ครับผม อืม โอ้โฮ คนก็มาเห็นแล้วบอกใหญ่ขึ้นนะครับ
เออใบมันเนี่ยแม่ดูเนี่ยอันนี้ชะนี
นี่ นี่ชะนีนะครับผม
เออชะนี
ชะนีก็สวยเหมือนกันครับ คือฉีดด้วย ทาด้วย ใส่ทางดินด้วยนะครับผม
อืมทางดินอ่ะมันมันช่วยได้เยอะเนี่ยเนี่ยดูดิไม่ไม่มีเน่าเลยเมื่อก่อนน่ะเน่าทุกต้น
ทางดิน ทางดินพี่ไก่บอกค่อนข้างที่จะจำเป็นมากครับ
จำเป็น
ครับ
ทางดินนี่แหละเนี่ยเมื่อก่อนเน่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเน่าทุกต้นเลยแล้วดูเนี่ยเดี๋ยวนี้ดู
ครับ สารปรับปรุงดินใช่ไหมครับ?
สารปรับปรุงดินช่วยได้ช่วยได้นะทำไมรู้นะคนอื่นก็จะช่วยเนี่ยตอนหลังไม่มีเน่าเลย
อืม ครับ ครับ
มันช่วยได้อะช่วยได้เยอะเลยแล้วเรารู้ว่าเพราะเราใช้อย่างเดียวไงตอนหลังไม่ได้ใช้อะไรเลย
ครับผม ใช้แต่สารปรับปรุงดินอย่างเดียวใช่ไหม?
อืมสารปรับปรุงดินแล้วก็ไอ้ไอ้รังเร่งรากนี่แหละเนี่ยยังอยู่กองอยู่นะเต็มไป
อืม อ๋อ แล้วช่วงนี้ยังใส่บ่อยอยู่ไหมครับเนี่ย ช่วงนี้
ไม่ได้ใส่แล้ว
<chuckles> เพราะมันดี
พ่อบอกไม่ให้ใส่
<chuckles>
พ่อบอกว่าให้ไปใส่ทิ้งตอนอะไรไม่รู้นะเมื่อคืนฟังอ่ะเดี๋ยวต้องไปถามอีกที
อา ได้เลยครับ ได้เลยครับ
บอกว่าพ่อเขาบอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันเน่าๆนะมันก็มันก็ไม่เน่าอ่ะเนาะมันเราไม่รู้นะหมายทุกปีเนี่ยพอหมดฝนเนาะหน้าหนาวเนี่ยทุเรียนจะเน่าถูกป่ะ
อา ครับผม
ตามปกติหมดฝนอันนี้
ถ้าส่วนมากจะเน่าเลยครับ อืม
ใช่แต่ปีนี้เนี่ยแทบแทบไม่มีเลยนะถ้าไม่มีเลยเนี่ยพอทาทาไปเอาเนี่ยมันก็แห้งถูกไหมพูดเนี่ยใช่ไหมอย่างเงี้ยถือว่าแห้งนะ
แห้งหมดแล้ว แห้งครับผม
เออเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันก็แทบไม่มีเน่าเลยนะเอาเห็นไหมมันกล้องว่าไงมัน
อือฮึ ใช่ ครับผม ไม่มีเน่าแล้วเนี่ย
เออเนี่ยอย่างนี้ก็มีความสุขแล้ว
ใช่ครับ แค่ แค่ไม่ต้องเครียดกับเรื่องเชื้อราก็มีความสุขแล้ว
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ต้องแก้แผลเน่าทีนี้ว่ารอดอกมันก็ต้องออกธรรมชาติเนี่ยตอนนี้พอบอกว่าได้แล้วเนาะเนี่ยว่าจะอดน้ำแล้วเนี่ย
ทุเรียนเหมือนกับสภาพกลับมาเกินร้อยแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนนี้ก็
เพราะว่าฟังกับฟังจากพ่อแล้วแล้วว่า
จากตอนแรกเนี่ยคือติดลบ แล้ว ตอนแรกคือแบบป่วยหนักอะ
โอ้โอ้โหป่วยหนักอืม
อืม
ก็เน่าแทบทุกต้นอ่ะลองลองนึกถึงสภาพดูดิ
ครับใช่ครับ
แต่ปีนี้ดีขึ้นอ่ะมันดีขึ้นนะเราพูดง่ายๆนะเพราะว่าไม้ทุกปีเนี่ยพอหมดหน้าฝนเนาะโอ้โหเน่ากระเจิงเลยปีนี้เอาสมบูรณ์เนี่ยต้นสมบูรณ์อย่างเงี้ยแสดงว่าไม่เน่ารากเดินถูกไหม
ครับ ใช่ ครับผม
อันนี้เราพูดถึงดูว่าถ้าใบเหลืองๆแสดงว่าไอ้นี่รากไม่ดีแล้วอันนี้เราเราเพิ่งจะมาคุกคีไง
<chuckles> ครับผม
มันทุกวันอ่ะเข้ามาดูยิ่งที่ที่บ้านนะเนาะ
ครับ
ไอ้นั่นน่ะเห็นไหมน่ะมันโอ้โหสุดยอดเลยนะนั้น
อืม ครับ
ทุเรียนเล็กไอ้แปลงนั้นน่ะเนาะสวย
อันนี้อยากให้พี่ไก่ให้ ให้กำลังใจจากคนที่เหมือนเคยป่วยกับพี่ไก่ครับ
อืมใช่ใช่ทำได้
ครับ ทำได้ใช่ไหมครับ
ทำได้มันมันอย่าไม่ตายไม่ตายแล้วไม่ไม่ตายแต่มันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ
คือไม่ตายใช่ไหมครับ? <chuckles> ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
มันต้องใช้เวลาแล้วต้องอัดต้องอัดนะ
อันนี้คือประสบการณ์จากพี่ไก่คือแนะนำให้อัดนะครับผม
อืม อัดเลยต้องอัดเลยที่แรกไอ้พวกไอ้นี่แหละไอ้สารปรับปรุงดินเนี่ยอันนี้ไม่ได้มีอะไรเอ่อไม่ได้ผลประโยชน์อะไรนะ
ใช่ คือไม่ได้เกี่ยวข้องกันครับผมอันนี้คือพูดตรงๆเลยครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะแต่เราใช้ของเขา
ใช่ครับ
และอย่างหนึ่งที่ที่บอกนี่ก็คือเขาแนะนำไง
ครับ
แต่เป็นคนอื่นก็จะขายยาอย่างเดียวไอ้นี่ไม่ได้ขายแต่เขามาแนะนำเลยว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้แล้วทำตามเขาโทรโทรโทรไปหาพ่อเขาก็เออต้องอย่างนี้อย่างนี้เอาเราก็โอเคแล้วเราทำตามบอกบางคนมันก็จะขายยาเนาะ
ใช่ นะ ครับ ครับผม อืม ครับ
แต่นี่เขาไม่ได้ขายยาเขาแนะนำว่าควรจะอย่างนี้อ้าวพอเราใช้มาแล้วมันได้ดีเราเราก็เราก็ดีใจอะนะ
ดี อืม ครับผม
ก็ดูดิมันมันน่าดีใจไหมล่ะทั้งสวนเลยเอาพูดจริงเราเนาะชาวสวนนะไม่ต้องได้ตังค์หรอกได้ได้
<chuckles> เห็นใบครับ
โอ้ได้เห็นใบอย่างนี้ก็ดีใจแล้วมันจะมีลูกมีใช่ไหม
ครับ โอ้โฮแต่มีลูกก็ดี ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่ครับ
ก็ใช่ดิแต่แต่มันอย่างเงี้ยมันก็ได้เขาเรียกกำลังใจเกินไปแล้วถูกไหมหมายถึงว่าเฮ้ยมันก็ดีใจไปแล้วถ้าเกิดมีลูกอะโอ้ยิ่งเท่เลยอะไรเงี้ยใช่ป่ะอันนี้เนี่ยปีนี้ก็โฉบสารพ่อเขาบอกให้โฉบสารเอาโฉบก็โฉบไม่เคยโฉบไปกลัวตายสมัยก่อนนะโบราณบอกโอ้โฉบสารเดี๋ยวว่ามันก็ตายทั้งสวนโฉบไปเลยปีนี้นี่ดูลองดูที่
<chuckles> ครับผม ครับ โอ้โฮ ครับ <chuckles> อา ย้อนกลับไปเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้ว คือต้นยังป่วยอยู่นะครับผม
ป่วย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 เยอะ
แต่ยังกล้าที่จะทำสารอยู่ อันนี้คือไม่กลัวกลับไปป่วยหรือโทรมอีกครั้งใช่ไหมครับ?
ไม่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 กลัวแล้วเพราะอะไรไหมเพราะว่าไอ้ไอ้ของเนี้ยถ้ามันแห้งแล้วมันแห้งเลยเนาะ
ครับ
มันมันมันเอ้ยผมว่าไอ้นี่ใช้ได้ได้ดีนะไอ้สารปรับปรุงดีนะแต่ก็ลุงสามร้อยห้าสิบอ่ะมันจะจะจะว่าถูกก็ไม่ใช่อันนี้พูดจริงนะจะว่าแพงก็ไม่เชิงแต่มันได้ผล
เนาะ ครับๆๆใช่ ใช่ครับ มันได้ผล
อืมมันอยู่ที่คนใช้อะแหล้วผมก็เลยอัดเลยบางทีซื้อมาสิบลูกสามพันห้าผมก็ใส่ไม่กี่ต้นนะหมดไอ้ต้นโทรมๆอ่ะเราอัดต้นโทรมๆต้นที่ไม่โทรมเราก็ไม่ต้องไปอัดมากถูกไหมพูดจริงอ่ะแล้วไปอัดทำไมต้นไหนที่ป่วยๆผมจะผมจะใส่ผมจะอัดไอ้ต้นไหนที่เน่าๆอ่ะนะผมจะอัดอัดไปเอ้ยมันหายเว้ยไอ้นี่ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้แล้วก็แล้วแต่ก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่คนที่เขาชาวสวนนะนะ
อืม ครับ ครับ อัดเลยครับ ครับ อืม ครับใช่ อืม ครับ
แต่ถ้าไอ้สารปรับปรุงดินเนี่ยผมว่ามันมันมันมีมีประโยชน์เยอะ
อืม ครับผม
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์โดยตรงจากพี่ไก่นะครับผม
อืม
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็อยากให้กำลังใจกับชาวสวนทุกท่านที่ เป็นโรคอยู่ตอนนี้ หรือกำลังวิกฤตอยู่ตอนนี้ครับผมก็พี่ไก่ก็เป็นมาเหมือนกันแล้ว
ใช่ใช่
แต่ก็นี่ครับผ่านมาแล้วนะครับผม
น้องกล้องดูที่แทบไม่มีเลยเนาะ
ครับไม่มีครับ
เอามีไหมมันแทบไม่มีน้ำเลยอ่ะใช่ป่ะมันน้ำนิดเดียว
ฮึ ไม่มีแล้ว
แล้วไอ้สามต้นนั้นจะตายก็เอ้ยฟื้นมาได้ไงวะเนี่ยดีดียังงงอยู่เลย
ฟื้น ใบรัดอีก ครับ
มองว่าตายแน่ไอ้สามต้นนั้นไอ้สามต้นนั้นมองว่าตายแน่ถ่ายใบเพิ่งถ่ายใบเมื่อประมาณเดือนสองเดือนนี่เองเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
ตอนแรกมันนิ่งเลยทั้งปีเลยพอพอหมดลูกแล้วมันนิ่ง
อืม ครับ <chuckles>
ตายแล้วว่าทำไงดีวะอะไรเงี้ยเลยอัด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 ไอ้นี่แหละอัดไอ้สารปรับปรุงดินนี่แหละ
ตอนนี้ก็สบายใจแล้ว ครับผม
แต่อัดเลยนะลูกกระสอบเลย
ครับ
<laughs> ก็ต้นละกระสอบเลย
อืม
ต้นไหนป่วยมากหน่อยต้นไหนไม่ป่วยก็สาด
ครับ แต่ปกตินะแต่ตอนนี้ก็ปกติหมดแล้ว
อืมใช่
ก็ใส่ตามปกตินะครับผม
ใช่